กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ โอไรเดอร์ นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเติมลมยางบิ๊กไบค์บวก5 -5 คืออะไร สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปในคลิปนี้นะครับ ผมได้ความรู้มาจากการที่ผมไปโรงเรียนคอร์สขับขี่นะครับ จุดประสงค์ในการเติมยาง-5 +5 ก็คือการนำไปใช้ในการเทโค้ง สมมุติว่าคุณเติมยางอยู่ที่ 31 เนี่ย เป็นค่ายางที่คุณสามารถใช้ขี่สบาย เข้าโค้งได้อะไรได้ ดึงโค้งได้นะครับ แต่พอขี่ไปสักพักเนี่ย ยางมันเริ่มร้อนไง แล้วพอเวลาเข้าโค้งอ่ะ มันเหมือนว่าอาการแบบว่าล้อหลังมันลื่นอ่ะ ยางลื่น ถนนลื่น แต่จริงๆอ่ะก็คือว่ายางคุณมันแข็ง มันร้อนแล้วมันแข็ง มันไม่ใช่ค่า 31 แล้ว ฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าการเติมยางที่ 31 เป็นค่าที่คุณควบคุมรถได้ง่าย control รถได้ง่าย เข้าโค้งได้ง่ายนะครับ ให้คุณก่อนเติมยางเนี่ยคุณ-5 คุณก็จะเติมยางอยู่ที่ 26 ถึง 27 ประมาณนี้นะครับ พอเวลาเราขี่ไปสักพักเนี่ย ยางมันจะเริ่มร้อนแล้วมันจะเริ่มขยายตัว อย่างมากก็แค่บวก5 -5 นะครับ ยางมันก็จะอยู่ไปที่ 31 32 จะเป็นไปประมาณนี้นะครับ ค่าพวกนี้เป็นค่าที่ผมสมมุติขึ้นเท่านั้นนะครับ ยางแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดนะครับ ใช้แรงดันที่แตกต่างกันออกไป การหาแรงดันยางที่เหมาะสมนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น น้ำหนักของตัวรถ ชนิดของยาง น้ำหนักของผู้ขับขี่ หรือแม้กระทั่งน้ำหนักคนที่ซ้อนเรามาด้วยนะครับ การหาแรงดันยางที่เหมาะสมเนี่ย มีอยู่วิธีเดียวครับ เติมครับ แล้วเอาไปขี่ ลองเข้าโค้ง ลองดึงโค้ง ลองขี่ทางเรียบๆ ทางขรุขระดูครับ ทำแบบนี้ครับหลายๆรอบ แล้วก็ถ้ารอบไหนเราคิดว่าแรงดันยางขนาดนี้ เหมาะสมกับการขี่ แบบนี้เราก็ใช้ค่านั้นนะครับ เป็นค่าหลักในการเติมยาง แค่นั้นเองครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของโอด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ